อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็ขอต้อนรับสู่ช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอลุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนั่นเอง ประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหานะครับ ต้อนรับสิ้นเดือนแล้ว โอ้โห เรียกว่า ก่อนช่วงเงินเดือนหรืออะไรจะออกเนี่ย ตอนนี้นะครับ เรียกว่าหุ้นเนี่ยดีดกลับขึ้นมาให้เราทำกำไรได้ก็พอสมควรเลยครับ ก่อนจะไปเริ่มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ อ่ะ เริ่มต้นนะครับ เรามาอัปเดตเกี่ยวกับหุ้นกันนิดนึงว่ามันมีข่าวอะไรเนาะ ก็เหมือนเดิมครับ เว็บทันหุ้นนะ เราไว้ดูเนาะ พวกข่าวสารทิศทางของพวกนักวิเคราะห์นะครับ ว่าเขาวิเคราะห์ตัวไหนกันบ้าง แล้วก็มีตัวไหนจ่อน่าสนใจบ้างครับ ตัวแรกครับเขาบอกว่าให้เก็บนะครับ หุ้นแบงก์ปันผลเนาะ ก็เป็นในส่วนของ บี บี แอล กับ Tisco นะครับ ก็ขอไปโฟกัสที่ Tisco แล้วกันนะครับ เพราะว่า Tisco เนี่ยเราวางแผนในตัวหุ้นปันผลของเรานะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องตามตัวนี้เนาะ อย่างที่บอกไปครับว่า Tisco เนี่ยแนวรับนะครับที่เราสนใจอยู่ที่โซนต่ำกว่าต่ำกว่าร้อย แต่ตอนนี้มันกลับขึ้นไปร้อยกว่าแล้ว เดี๋ยวถ้าคนที่ซื้อตอนนี้ไม่ทันนะครับ ก็แนะนำว่าหลังปันผลค่อยซื้อก็ได้เนาะ เพราะว่าการที่เรามาซื้อตอนนี้ก็อาจจะได้เงินปันผลจริงนะครับ แต่ว่าราคาที่เราได้เนี่ย capital gain มันไม่คุ้มค่าเนาะ เพราะเพราะเพราะว่าพวกสัญญาณเนี่ยมันขึ้นไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ดังนั้นต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค ต่อมา เอ เอ วี ครับ ลุกนะครับ บินจีนอินเดียนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจ อ่ะ ก็ต้องดูแล้วกันว่า เอ เอ วี เป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวไปดูซิ โอเค ทรง เอ เอ วี ครับ ก็ถือว่ากลับขึ้นมาเนาะ แต่ว่าในส่วนของตัวเนี้ยมันจะมาเป็นแค่ละรอบละรอบนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้เพื่อนๆก็ดู volume แล้วกัน วันนี้ volume เข้าประมาณ เท่าไหร่อ่ะเจ็ดโอ้เจ็ดสิบแปดอ่ะโอเค ถ้าคือขึ้นประมาณเจ็ดสิบแปดเนี่ยก็น่าสนใจ แต่เมื่อไหร่ drop ต่ำกว่าห้าสิบเนี่ย แนะนำให้เพ่นเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยแอร์เอเชียเราเจ็บหนักจริงๆนะครับ อย่าลองใครแบบ ไม่ได้เฝ้าไม่ได้อะไรอย่าเล่นเลยนะครับ ไม่ค่อยปลอดภัยนะ ต่อมาอาเซียนนะครับ อ่า มีการนะครับซบนะครับ ช่อง อ่า ช่องส่งจีน ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าธุรกิจส่งออกตอนนี้ประเทศไทยถือว่าติดลบกว่าที่คาดการไว้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้สวยงามมากมายนักเนาะ มันอาจจะทำให้ราคาของพวกหุ้นที่ส่งออกเนี่ย ยังดูไม่ดี ก็เลยมีการกระตุ้นครับ อ่า เรียกว่ากระตุ้นข่าวสักสักนิดนึง ทำให้ตัวพวกนี้ราคามันอยากจะให้มันดีดกลับขึ้นมา แต่ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ตัวหุ้นลูกของของเอเชียนเนี่ยก็กลับมาได้แบบพีคจริง เออ บอกเลยว่าพีคจริง อ่ะ ตัวหุ้นแม่เป็นยังไงนะครับ ตัวหุ้นแม่จริงๆราคาในโซน ถ้าเป็นสมัยก่อนหน้านี้สักประมาณปลายปี ต้นปี ต้นปีที่ผ่านมาถ้าเป็นมามาจะเชียร์เลยสำหรับเอเชียน เพราะว่ามาร์กก็ซื้อแล้วก็ขายแบบค่อนข้างบ่อยสำหรับตัวนี้แล้วก็ได้กำไรไปค่อนข้างเยอะ ก็พอตอนนี้ครับราคามันกลับมาในโซนแปดบาทแล้ว อ่า ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจสามารถที่จะเริ่มวางแผนได้ ถ้าเป็นมาร์กเนี่ยมาร์กจะเล่นในกรอบนี้ครับ ก็จะเล่นในกรอบนี้เลยประมาณ แปดจุดหนึ่งห้า นะครับที่จะเล่นเพราะว่ามันมีสิทธิ์ครับ กลับตัวขึ้นไปได้แต่บอกว่ากำไรมันถดจริงๆก็คิดดูว่าจากสองร้อยล้านลดเหลือสิบห้าล้านในระยะเวลาอันสั้นบวกกับมีปันผลอีก ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับก็จะทำให้ราคามันดิ่งลงไปอีกนะดังนั้นเนี่ยก็ลองดูแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ชอบตัวนี้แต่ถ้าดูจากข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามีการส่งเล็งส่งอาหารแช่แข็งต้องบอกว่าธุรกิจอาหารทูน่าเนี่ยก็ไม่ได้กลับมา สวยหรูอย่างที่คิดเออเขาก็เลยแบบมองหาตลาดใหม่ๆตอนนี้ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับตัวต่อมาเมกาอ่าลุยสินค้าใหม่ครับอ่าเขาบอกว่าชูนะครับสร้างนวัตกรรมอ่ะสำหรับตัวเมกาเนี่ยหลายคนน่าจะคุ้นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็น Gold Stock นะครับที่คนที่ติดตามแบบหุ้นแบบเอ้ยหาตัวไหนเล่นดีเอาตัวไหนดีเนี่ยเขาก็จะเลือกตัวเมกาเนี่ยเป็นตัวต้นๆเลยในการที่จะเริ่มทำการวิเคราะห์ครับถ้าเรามามองดูกราฟเนาะเราก็จะเห็นแล้วว่าทรงของตัวเมกาเนี่ย ทำคับคล้ายคับคลานะครับจะกลับไปยืนที่ห้าสิบบาทได้นะดังนั้นเนี่ยตัวเมกาเนี่ยมาร์คให้ความสนใจไว้ก่อนนะครับให้ความสนใจไว้ก่อนเนาะส่วนแนวรับถ้าถามว่าจุดไหนที่มันยืนแล้วมันจะแข็งแล้วมันจะสวยเนี่ยก็จะเป็นจุดในโซน สี่สิบจุดเจ็ดห้า นะครับกรอบเนี้ยจะค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวตัวนี้ปันผลมาแล้วครับเราเลยไม่ต้องกังวลอะไรกับกับตัวของเมกาแล้วนะครับก็สามารถเล่นได้แบบชิวๆ จี พี เอส ซี ครับอ่ามีกำไรกลับคืนปกติแล้วก็เห็นว่า จี พี เอส ซี เนี่ยจะ spin off นะครับเดี๋ยวรอดูว่า จี พี เอส ซี มันจะ มันจะเป็นยังไงและกันทิศทางของมันนะครับมาร์คก็ยังไม่มองเห็นเท่าไหร่นะสำหรับตัวมาร์คเองนะครับเท่าที่เคยเฝ้ามาเนาะ อ่ะตัวนี้หลุด stop loss ไปนะครับเราก็ยังไม่ได้สนใจโอ้โหมันจะปันผล ศูนย์จุดสาม ด้วยอ่ะถ้าปันผล ศูนย์จุดสาม แบบนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบให้น้ำหนักมันเยอะนะครับเพราะว่าการที่เรามาซื้อตรงเนี้ยกับการปันผลเนี่ยเดี๋ยวรอหลังปันผลแล้วค่อยเล่นน่าจะ work กว่าถ้าดูจากทรงนี้นะเพราะว่าทิศทางของกราฟไม่ได้แบบ เด้งกลับขึ้นไปอ่ะเออแต่เป็นการย้อนกลับลงมาดังนั้นเนี่ยมันน่าจะลงไปต่อดังนั้นเนี่ยตามดูแล้วกันนะครับ เอ็ม จี ซี โค้งสุดท้ายครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูซิ เอ็ม จี ซี มันไปได้แค่ไหนกัน เอ็ม จี ซี เนี่ย อ่ะ โอ้โห volume บางบางนะครับถ้า volume บางแบบนี้อย่าเพิ่งสนใจนะครับต่อให้แบบโอ้โหมาแบบ peak เวอร์ สองสาม วัน สามสี่ วันก็ยังไม่ให้ความสนใจนะสำหรับมาเพราะว่า volume มันไม่ได้แบบเทรดกันเป็น week อ่ะไม่งั้นเนี่ยการลงทุนตอนเนี้ยมันเสี่ยงนะครับเราก็จะหาหุ้นที่แบบ ทรงแบบดีๆนิดนึงเออตัวต่อมาครับก็จะเป็นตัว เค เค เขาบอกว่า เค เค ปั้นผลงาน turnaround การที่ปั้นผลงาน turnaround เนี่ยให้เราคิดไว้เสมอเลยแสดงว่าตัวนี้ขาดทุนมาก่อนนะครับแล้วก็อยากทำตัวเองให้มีกำไรเห็นไหมเป็นไปตามคาดครับมันต้องมีการขาดทุนมาก่อนแน่ๆนะครับทรงแบบนี้เนี่ยแล้วก็บอกว่าจะกลับมา turnaround แต่การกลับมา turnaround เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดึงดูดคนที่จะลงทุนเยอะเพราะว่าหนึ่งคือ superstore ที่เป็นแบบให้ ร้าน สินค้าอุปโภคบริโภคเออถ้าจะไปสู้กับเจ้าใหญ่อะ เค เค ต่างจังหวัดอาจจะพอแบบถูไถได้แต่ตอนนี้พวก ซี เจ พวกอะไรมันตีแล้วไง เดี๋ยวนี้มีไทยฟู้ด ซี เจ แบบนี้ตีเข้าออกแบบ ตีวงรอบออกข้างนอกแล้วอะดังนั้นกลุ่มพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับอ่าใครที่รู้จักนะครับในกลุ่มของ เค เค ก็แนะนำมากันสักนิดนึง ตัวต่อไปครับอ่าก็จะเป็น เซนเอ็ก ใช่ไหมลุยโครงการใหม่อวนงบ อ่า เซนเอ็ก ดูสิ มันสวยจริงบ่ เออ อุ้ยมันเหมือนจะดีเว้ยทรงมันเหมือนจะดีนะครับทรงลักษณะเนี้ยมันเหมือนจะดีนะ ดังนั้นเนี่ย อ่ะลองตามดูได้ครับลองตามดูได้แต่ว่า volume วันนี้น่าจะไม่ถึงห้า เออเนี่ยหลักแสนเองอะ volume หลักแสนก็อาจจะต้องแบบเฝ้าแบบใจเย็นนิดนึงนะครับสำหรับตัว เซนเอ็ก เนาะใครที่สนใจก็ลองดูแล้วเขาบอกว่ากำไรหนึ่งร้อยสี่สิบมันอาจจะบวกมาตอนนั้นก็ได้นะ อ่ะ ที พี อาร์ นับหนึ่ง Filing อ่ะเดี๋ยวรอดูอันนี้ไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาน่าสนใจมากมายนักนะครับโอเคก็อัปเดตเหมือนเดิมครับวันนี้นะครับโอ้โหเซ็ต ตอนที่บวกขึ้นไปแบบหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหกอ่ะคือขายมันมากนะครับต้องบอกว่าขายมันมากเดี๋ยวเราไปดูว่ามีตัวไหนบ้างเนาะอ่ะมูลค่าการซื้อขายวันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน ต้องบอกว่าช่วงนี้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยให้ให้ความสนใจกับตลาดหุ้นไทยนะเพราะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังถือว่าอยู่ใน ลำดับต้นๆของนักลงทุนที่เขาแบบ มองว่ามันมีโอกาส เออมันมีโอกาสเพราะว่าหุ้นหลายตัวเนี่ยก็สามารถทำกำไรในประเทศก็ได้แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศก็ได้นะครับแล้วก็ ตัวประเทศไทยเองเนี่ยช่วงที่ขาดทุน ก็ไม่ได้ขาดทุนขนาดนั้นเออแต่มันก็ยังยืน แบบเรียกว่า outperform แล้วกัน อืมโอเคสถาบันวันนี้ซื้อกลับเข้ามาครับโบรกเกอร์ติดลบเนาะต่างชาติติดลบแต่สำหรับมาร์คถือว่าไม่เยอะเพราะว่ามูลค่าการซื้อขาย สองหมื่น ล้านนิดเดียวในประเทศก่อนหน้านี้ก็มีการขายออกไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ซื้อกลับเข้ามาครับคราวนี้เราไปดูภาพของเซตกันบ้างนะ เออเป็นยังไงนะครับภาพของเซตก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทิศทางของเซตเนี่ยยังสวยเหมือนเดิมสำหรับมาร์คเนี่ยยังสวยเหมือนเดิมสวยตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ที่มันเด้งขึ้นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ดีดกลับขึ้นไปเนี่ยถือว่าสวยแล้ว นะครับตอนนี้ก็เตรียม test หนึ่งพันหกร้อย อย่างที่ม้าบอกไว้เนาะใครที่จะเริ่ม แบบไม่รู้จะลงทุนยังไงดีเดี๋ยวตอนนี้ม้าจะมีทำคลิปที่เป็นแบบลงทุนเดือนละ สองพัน นะครับสำหรับคนที่หุ้นน้อยเนาะก็อาจจะซื้อตามกันไปแต่ว่าจะเป็นลักษณะของ short clip นะครับเดี๋ยวจะทยอยลงตอนนี้ได้หุ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเริ่มลงให้เนาะก็ฝากติดตามอีกทางหนึ่งแล้วกันนะครับโอเควันนี้ภาพเซตยังสวยพร้อมที่จะลุยต่อแต่อย่างที่มาร์กกังวลนิดนึงว่า ไอ้ตัวจะตั้งรัฐบาลเนี่ยมาร์คไม่กังวลแล้วแต่มาร์กกังวลในกระทรวงมากกว่าเพราะว่านโยบายแต่ละอันเนี่ยมันชูนโยบายที่มันอาจจะขัดกับในส่วนของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยพอมันขัด มันก็อาจจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันไม่สวยเอออยากให้ติดตามเรื่องพวกนี้ดีๆนะครับ อ่ะไปตัวแรกครับตัวแรก เอ พี เนี่ยแนวรับ สิบเอ็ดจุดแปด ตัวนี้มาร์กได้อยู่แล้วแหละในโซนนี้เนาะคือเพราะว่าแนะนำมากันสักพักหนึ่งแล้ว นะครับก็ส่วนแนวต้าน สิบสาม บาทก็ได้ test แหละครับเดี๋ยวเราก็จะได้ขายนั่นเองเนาะ ตัวต่อไป ซี เอส จี ครับก็แนวรับ สาม บาทอย่างที่บอกไปเออซื้อโซนเนี้ยยังไงมันก็มีโอกาสมากกว่าโซนที่แบบ ขึ้นไปไล่โซนบนน่ะเออดังนั้นเนี่ยตัว ซี เอส จี มาก็มองว่าน่าจะสวยไปต่อได้เหมือนกัน เอ็น วาย ที ตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิด เอ็น วาย ที เนี่ยตัวเนี้ยแบบตอนที่ ตอนที่ซื้ออ่ะโซนสี่บาทใช่ปะแล้วมันเด้งกลับขึ้นไป คิดอยู่ว่ามันผ่านไหมวะ สี่จุดสอง เออเอาจริงแบบนั่งเป๊ะผ่านไหม แต่พอดูทรงแล้วไม่ผ่านแต่ไม่ขายนะเออก็ยังถือไว้ต่อนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนว่าทรงจะเป็นยังไงแต่วันนี้เปิดเป็น invert hammer เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะย่อต่อแต่ว่ามันมี volume มา support ไง อ่ะพอ volume มา support แล้วมาดูแบบแนวรับแบบที่เอ้ยบางมาดู time frame ย่อยอ่ะจะเห็นภาพชัดขึ้นว่ามันมีแรงซื้อกลับเข้ามาดังนั้นเนี่ยรอดูไปก่อนนะครับ ไปต่อตัว Global ครับอ่าตัว Global เนี่ยน่าจะย่อลงมาที่โซนสิบเจ็ดบาทได้แล้วนะครับ stop loss ใช้สิบเจ็ดพอดีเนาะก็ส่วนแนวต้านเนี่ยมองที่ สิบสามจุดสาม สิบเก้าจุดสาม ครับผม ตัว THANI อ่าตัวนี้ก็เราก็ขายกันไปก็ซื้อกันไปอะไรก็ว่ากันไป ตัวแนวรับเนี่ยมองไว้ที่ สามจุดหนึ่งแปด ไม่ได้มองไปที่อื่นนะครับ stop loss ใช้ สามจุดศูนย์หก ส่วนแนวต้าน สามจุดสาม สามจุดสามแปด บางคนบอกว่ามาร์คมันไม่ถึงแนวต้านพี่ขายได้ไหมจริงๆมาร์คเอาที่ความสะดวกใจของแต่ละคนมากกว่าเนาะเพราะว่าวิธีการเล่นวิธีการซื้อวิธีการขายวิธีการถือแต่ละคนมันจะมีเทคนิคและก็วิธีการไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเอาที่ตัวเองถนัดแล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถชนะตลาดได้ นะครับแต่ใครที่แบบ โอ้จะถือยาวเลยกินยาวอันนี้ก็ลองดูแล้วกันเนาะมันขึ้นอยู่กับวิธีการแล้วก็รูปแบบของแต่ละคนครับตัวต่อไป พี ที จี อ่าตัวนี้เอ้า ตัวนี้ทรงเราได้อยู่แล้วแนวรับโซน สิบจุดสอง ครับอย่างที่บอกว่ามันกลับมาแน่นะครับทรงมันสวยจริงๆเนาะแล้วก็มันมาอยู่ในแนวแบบต่ำแล้วอ่ะเออสิบบาทนี่คือต่ำแล้วอ่ะของ พี ที จี นะดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันมามองว่าตัวนี้น่าจะกลับมาในเร็วๆนี้นะ ตัวต่อไป SNNP ครับย่อลงมาให้เห็นครับแนวรับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครับ Stop Loss ยี่สิบจุดหก แนวต้าน ยี่สิบสามจุดหก ครับ ตัวต่อมา เอ เอ ไอ ตัวนี้ คือบอกเลยว่าซื้อตอนนี้เลยนะประมาณ สามจุดสามจุดสี่หก วันเนี้ยแล้วก็แบบไปขายเกือบโซนสี่บาท เออไปขายตอนนั้นเลยแล้ววันนี้ย่อกลับลงมาดังนั้นเนี่ยใครที่จะเล่นตัวนี้มาก็อยากให้แบบทุกคนระมัดระวังกันสักนิดนึงถึงแม้ volume มันจะเข้า peak แล้วก็ไปต่อได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะอาจจะไปเล่นตัว ไอ ที ซี แทนก็ได้นะ เออถ้าใครที่อยากจะเล่นนะครับในกลุ่มเดียวกันนะอุตสาหกรรมเดียวกันเนาะแต่ตัวนี้ผ่านไปเดี๋ยวเราไปรอที่ดูทิศทางมันอีกสักนิดนึงว่าทรงมันเป็นยังไงนะครับ ตัวต่อมา Home Pro ครับแนวรับอยู่ที่ สิบสามจุดแปด นะ Stop Loss สิบสามจุดสาม แนวต้าน สิบสี่จุดเจ็ด ครับ Home Pro วันนี้เอาเข้ามาเพิ่มครับ ก็จะเป็นตัวนี้อ่าตัวแบงค์อ่าอยุธยานะครับ ตัวอยุธยาเนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า กลุ่มแบงก์อ่ะมันมันมีหลายๆกลุ่ม แล้วก็มีวิธีการเล่นแต่ละอันที่แตกต่างกันเนาะตัวอยุธยาเนี่ย สำหรับ ตัวธุรกิจหลัก service หลักของเขาแล้วกัน ต้องเป็นพวกบัตรเครดิต อ่าบัตรเครดิตเนี่ยเป็นหลักเลย ก็จะเป็นพวกกรุงศรีพวก เอ่อ เค ที ซี ที่อยู่ในแก๊งนี้ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยแก๊งลูกหนี้บัตรเครดิตตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่า ตอนนี้ครับ คนที่เป็นหนี้ของของคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่หนี้ส่วนบุคคลอ่ะจะเป็นหนี้บัตรเครดิต อันนี้เป็นหลักเนาะเพราะว่าที่เหลือมันก็จะเป็นพวกหนี้รถหนี้อะไร แต่ถามว่าหนี้ที่คนหนีหมายถึงแบบเป็นหนี้แรกเลยนะ ถ้าสมมุติรู้สึกว่าตัวเองอยากจะทำอะไรบางอย่างที่เป็นสีเทาเนี่ยเขาจะเลือกบัตรเครดิตนี่แหละ เพราะมันแบบค่อนข้างง่ายนิดนึงกับการยื่นแบบเออไม่จ่าย อ่ะจ่ายขั้นต่ำไปจนแบบตัวเองไม่เหลือแล้วอ่ะ เออก็ต้องรอดูเอาพูดยาวไปแล้วอ่ะแนวรับนะครับตรงนี้เลยสามสิบสองครับ stop loss ใช้สามสิบแนวต้าน สามสิบสามจุดเจ็ดห้า ครับตัวต่อมา เอ็ม ซี ตัว Max เนี่ยจริงๆมันอยู่ในหุ้นการบ้านแล้วก็อยู่ในหุ้นปันผลของเรา ถึงเวลาแล้วครับตัว Max ถ้าเราไม่ได้รับโซนนี้เนี่ยมาร์คแนะนำนะให้มาเล่นโซนสิบสองบาท นะครับมาร์คเห็นแล้วว่าโซนสิบสองบาทเนี่ยเป็นโซนที่ ถ้าคนเล่นก็คุ้มอ่ะเออกับกับการที่เล่นตอนนี้นะสำหรับตัว Max เนาะส่วนแนวต้านสิบสี่ครับ stop loss ใช้ สิบเอ็ดจุดห้า ลองดูนะครับในกรอบนี้ได้เลยตัว Max ตอนนี้ก็เริ่มเทรดได้เลยครับ ตัวต่อไป ที เอฟ จี นี่อย่างที่บอกเนาะว่า เค เค มันอาจจะแบบชูไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับมาร์กอะตัวไทยฟู้ดนี่แหละ นะน่าจะเป็นตัวที่อ่าได้อานิสงส์กับการที่หมูไก่ขึ้นราคาตอนณณ moment ตอนนี้นะแนวรับ สามจุดแปดสอง ครับ stop loss ใช้ สามจุดห้าสอง ส่วนแนวต้าน สี่จุดสี่ นั่นเองสำหรับตัวไทยฟู้ดครับ โอเคถามว่าตัวไหนที่จะเริ่มนะครับก็จะเป็นตัว Max นี่แหละนะครับกับการที่ลงทุน สองพัน บาทแล้วก็ลองเริ่มวางแผนเอาเข้า favorite ไว้แล้วก็ติดตามคลิปไว้นั่นเองประมาณนี้นะครับอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆน่าจะได้หุ้นการบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาไปวางแผนกันในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องล่วงหุ้นรายวันก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับอ่าแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ง่ายๆคือกดไลค์เลยครับไม่ต้องทำอะไรมากฟังปุ๊บกดไลค์ถ้าชื่นชอบแล้วก็มีอะไรติชมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เนาะแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ